สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้กากบาทข้างบนแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะทำให้พลิกให้สีทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาเป็นสีเหลืองทั้งหมดครับ คือมุมทั้งสี่ทิศนี้จะต้องมาเป็นสีเหลืองครับ มันจะมีวิธีการหมุนอยู่แค่วิธีการเดียวนะครับ ที่ผมจะอธิบาย โดยการที่เราจะยึดหลัก มุมซ้ายล่างนี้เป็นหลักครับ มุมซ้ายล่างนี้เป็นหลัก มันจะมีกรณีที่ไม่มีสีพลิกขึ้นมาเลยนะครับ ที่มุมไม่มีสีเลยเนี่ย เราจะมองมุมซ้ายล่างครับ โดยที่เราจะมองด้านหน้าครับ ถ้าข้างบนไม่มีสีเลย ข้างหน้านี้จะต้องไม่มีสีครับ ตำแหน่งที่เราจะวางนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ คือไม่มีสีครับ แบบนี้นะครับ มันเป็นวิธีการจำที่ง่ายครับ เมื่อไม่มีเลย ให้เอาที่ไม่มีไว้นะครับ แต่ถ้ามีสีครับ เช่นอย่างนี้ครับ ตัวอย่างนี้ครับ มีสีสองอันครับ มีสีเมื่อไหร่ ที่เป็นสองอันนะครับ เราจะต้องวางให้ข้างหน้ามุมซ้ายนี่นะครับ ให้เห็นสีเหลืองครับ ให้เห็นสีของด้านบนนี้ อย่างนี้นะครับผม แล้วทำการหมุนตามขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หมุนไม่ยากครับ ผมจะหมุนให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่ไม่มีสีนะครับ หมุนอย่างนี้ครับ เราจะหมุนด้านข้าง ขึ้นลงขึ้นลงสลับกันนะครับ ในขณะที่ด้านบนหมุนวนไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้ครับ ลองดูนะครับ สังเกตสีขาวที่ขึ้นมานะครับ หมุนด้านข้างนะครับ หมุนด้านบน หมุนด้านข้างลงสลับครับ หมุนด้านบนยังคงไปตามทิศทางเดิมครับ หมุนด้านข้างขึ้นมา หมุนด้านบนนี้เราควรจะต้องหมุนสองทีครับในครั้งสุดท้าย เพื่อให้สีขาวกลับมาอยู่ที่เดิม แล้วหมุนลงไปครับ หลังจากที่หมุนได้ เสร็จแล้วเนี่ย มันจะเกิดมีการพลิกสีขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เราบอกแล้วว่าเราสนใจมุมซ้าย หมุนให้หัวปลาตะเพียนเนี่ยนะครับ ลูกปลาตะเพียนอันนี้ มาอยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายล่างอย่างนี้ เสร็จแล้วหมุนเหมือนเดิมครับหมุนไปเรื่อยๆครับ แค่นี้ครับนี่หมุนสองทีครับลงไป สีเราจะได้เป็นอย่างนี้ มาดูอีกตัวอย่างนึงนะครับ ตัวอย่างนี้ คือมีสีขึ้นมาแล้วสองอันเนี่ยนะครับ เราจะต้องให้ด้านหน้ามีสีอย่างนี้ครับ แล้วหมุนครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เราได้ปลา หันให้หัวปลาอยู่ด้านด้านล่างครับ อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วหมุนเหมือนเดิมครับเรายังคงได้ปลาอยู่นะครับ หันให้หัวปลาอยู่ด้านล่างครับ เสร็จแล้วหมุนครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนนี้